มันเล่นยังไม่ดีเลยเดี๋ยว
ผมไม่ค่อยรู้จักชื่อรู้จักบางคนจานแคนสามแต้มนั่นนะครับ
ไอ้เหี้ยวันนั้นก็โดนอย่างนี้แหละ
โอ้ยวันนี้
ปั๊บ
เอาเซนเตอร์จาก อะไรนะฮะศรีสะเกษเหรอ
อัด
มิกกี้มิกกี้เจอจานบอย
เกรงใจบ้างเหรอวะ
เอา
ลง
ป๋าครับโอ้ต้องขอเวลานอกไหม ต้องเบรกเกมเลยครับแต้มเท่าไหร่ครับเหยาครับ เจ็ดต่อศูนย์ครับ ป๋าครับ
กลางว่ะ
โอ้โห สิบใช่ไหมฮะสิบศูนย์แล้วฮะเทประคองฮะต้องให้กำลังใจหน่อย
เออ
มาแล้ว บิว
ยิงลงโลกหายใจลึกๆ
จานแคนวัดเลย ไปอีกแล้วฮะ สิบสองต่อสามกันนะ สตาร์สตาร์สตาร์มาแล้วครับสตาร์
การเล่นหน่อยตาไม่ต้องเกรงใจหรอก
บอลสวยอ้าวบอลไปหยุดที่เขาฮะ มาไหมโอ้ยเจบีจานบอย
อีกลูกนึงก็ทันแล้วนะ
เสดิร์ดครับลูกนี้ หลอกจ่ายสวยมาก จานแคนสต็อปโอ้ยฟาวนับโอ้ยโอ้ยลงมาเสียฟาวเลยครับ อันแหละคนเดียวโอ้โหพี่เชนวันนี้ยังไงฮะเออโอเคครับผม เปอร์มาสัวครับเปอร์เกือบ ปาร์คปาร์คข้ามหนึ่งสองเรียบร้อยครับปาร์ค แห่งมอขอโดนบล็อก หนึ่งศูนย์ ไป โอ้ย ไม่นับครับ โอ้จันแคนยิงมันเบื่อแล้ว เปอร์จานบอยปั้นแล้วเรียบร้อยเปอร์
ไม่ออก อ้าว
จานบอย จานบอยครับต้องเล่นแล้วฮะ โอ้โหปั้นให้จานฮะจาน
เรียบร้อย
โอ้ยจานบอยอีกแล้วเอาละครับถ้าคนนี้เล่นได้ก็เกมจะเคลื่อนฮะ พี่เชนป้ายครับสวย เอา สบาย แคนครับแคน
อยู่
โอ้โห for the three โอ้ยเป็นเก้าครับโอ้ย นี่ดูกองเชียร์ครับแฟนคลับครับโอ้ย
ไม่กล้าเข้าไหนที่เขายิงไส้แตก
จานบอยยังไงครับข้ามปั๊มเฟกทีหนึ่งเรียบร้อยออร่าออกครับออร่าออก
และ ยานพี่บอยยานพี่บอย
ยานอ้าวมิกกี้ชนมิกกี้สู้มิกกี้อ้าวมิกกี้สู้เว้ย อ้าวส้มหล่นครับอุกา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  ตาเริ่มผ้าครับกินไปหลายขวด
เต้ยเริ่มได้ใจนะเป็นคนตั้ง
มิกกี้ครับโอ้โห เซนเตอร์จากศรีสะเกษโดน fast break ฮะสามสอง โอ้ยฟาวนับครับ ปาครับ
เข้ามาเหมือนแบบ
ใช่ไหม ใช่ฮะปาครับ
โดดสุดตัว
โอ้โหเนี่ยแหละ fast break ของ โอ้ยสามแต้มอีกแล้วฮะไม่รู้ว่าลูกที่เท่าไหร่แล้ว เปอร์เปอร์เอ้ยเปอร์อีกแล้วครับลูกที่สองเปอร์ นอกก็มีฮะแล้วโดนเสียไหมเสียแต้มครับ
พี่เชนไม่ลงนี่มัน
ประมาณ